3 ตุลาคม 64 ม33 ม39 ม40 ไม่ได้เงินเฉพาะกลุ่มนี้ทำแบบนี้ด่วนได้เงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทแน่นอน ใครทบทวนสิทธิ์ได้บ้าง คนละครึ่งเฟส3 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ลุ้นโครงการใหม่ช่วงปลายปีนี้ วันนี้ครับวันที่ 3 ตุลาคมครับจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้นะในเดือนตุลาคมเนี่ย นับจากนี้ไปนับจากวันนี้ไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะรวมถึงครับม33 39 40นะฮะ คนที่ไม่ได้เงินเนี่ยเฉพาะกลุ่มนี้ทำแบบนี้ได้ด่วนเลยนะครับผมจะมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใครทบทวนสิทธิ์และมีโอกาสได้เงินบ้างนะครับคลิปนี้จะตอบคำถามนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะมีหลายท่านยังคงมีคำถามมาให้ผมอย่างตลอดเลยครับ อันดับแรกครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยของรอบปกตินะครับได้ผ่านไปแล้วนะฮะที่หลายท่านได้ทราบกันดีตอนนี้เราถือว่าอยู่ในการจ่ายเงินแบบรอบ ตกหล่นนะครับหรือว่ารอบเก็บตกนะครับตอนนี้ครับหากใครไม่ได้เงินครับเฉพาะกลุ่มที่ผมจะบอกในคลิปนี้ ให้คุณทำสิ่งที่ผมบอกด่วนไม่งั้นเนี่ยคุณจะได้เงินช้าแน่นอนนะครับ กลุ่มที่ผมบอกคือกลุ่มไหนนะฮะคือกลุ่มที่ ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะฮะ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะครับ กลุ่มไหนก็แล้วแต่ครับที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นม33ครับม39ม40ขอเพียงคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสถานะใน ว่าได้รับสิทธิ์นะครับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ถ้าคุณยังไม่เข้าใจยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะฮะแล้วไปดูหลังวิดีโอนี้จะมีวิธีการตรวจสอบสิทธิ์คุณก็ไปดูแล้วไปทำตามได้เลยนะครับในคลิปนั้น บอกไว้อย่างละเอียดครับ คุณก็ไปทำการตรวจสอบสิทธิ์อะไรให้เรียบร้อยนะพอตรวจสอบสิทธิ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ สิ่งที่คุณต้องทำต่อนะครับหลังจากที่คุณตรวจสอบสมมติว่าตรวจสอบวันนี้เลยได้รับสิทธิ์ ให้คุณต้องทำต่อด่วนนะก็คือ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนย้ำว่าเป็นบัตรประชาชนครับบางท่านเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือแล้วก็ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่เป็นบัตรประชาชน ที่เป็นบัตรประชาชนที่เป็นปัจจุบันของคุณครับเช่นคุณเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วคุณต้องใช้บัตรประชาชนที่เป็นปัจจุบันที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วแล้วก็ต้องเป็นบัตรประชาชนที่ผูกกับบัญชีที่เป็นล่าสุดนะครับบัญชีที่คุณใช้อยู่ในทุกวันนี้ เป็นบัญชีที่คุณยังคงใช้อยู่นะครับไม่ใช่บัญชีเก่าหรือบัญชีนู่นนี่นะครับเป็นบัญชีที่ คุณใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังคงใช้งานอยู่ทุกวันนี้นะฮะก็ใช้บัญชีนั้นเลยครับเพราะว่าบัญชีเลือกบัญชีสำคัญมาก และเป็นบัญชีที่มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดใน1ปีนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเอาบัญชีที่หมุนเวียนอยู่ทุกวันก็ได้นะครับที่คุณรับเงินจากลูกค้า แล้วก็ ไว้หรือว่าเคยเก็บเงินเอาไว้ฝากเงินเอาเก็บในบัญชีนั้นนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยจะเข้าได้ง่ายกว่าบัญชีที่เคลื่อนไหวเนี่ยจะเข้าได้ดีกว่าเร็วกว่าบัญชีไม่เคลื่อนไหวครับโอเคนะ กลุ่มนี้นะครับดังนั้นครับม33ได้2,500 บาทม39 40ได้ 5,000 บาทถ้าได้2เดือนครับก็คูณ2ไปม39ม40คูณ2ได้ 5,000 ก็คูณ2ก็เป็น 10,000 บาทม33คูณ2ก็เป็น 5,000 บาทนะครับ ดังนั้นครับก็นี่คือกลุ่มที่ ได้รับสิทธิ์แล้วให้ทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะเดี๋ยวผมจดให้ ผูกพร้อมเพย์กับ บัตร ประชาชนนะครับโอเคครับไปจัดทำให้เรียบร้อยนะฮะแล้วคุณจะได้เงินแน่นอนแล้วได้เงินวันไหนครับจะได้เงินทุกวันพฤหัสก็นับไปนะครับพฤหัสเร็วๆนี้ก็จะมี7ตุลานะครับแต่ว่าถ้า7ตุลาเนี่ยจะมีโอกาสไม่ทันนะเพราะว่าคุณต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยล่วงหน้าอย่างน้อย5วันนะครับ ถ้าอย่างวันนี้เนี่ยนับไปที่7ตุลา1 4 5 6 7มันเป็นนับวันที่5วันที่8นะครับอันนี้เนี่ยคุณจะได้เงินในวันที่14ตุลานะครับเพราะว่าเลยไม่ทัน5วันนับไป5วันไม่ถึงวันที่เกินวันที่7ไปนะครับ ก็ได้14ตุลามันก็21ตุลาเขาจ่ายไปถึง31ธันวาครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค ต่อมาครับแล้วม33 3940เนี่ยใครทบทวนสิทธิ์ได้บ้างนะครับมาเริ่มที่ม33ก่อนนะครับม33ครับคนที่ทบทวนสิทธิ์ได้ก็คือ คนที่เป็นม33ภายใน31กรกฎาคมนะครับทบทวนสิทธิ์ได้นะฮะ ส่วนม39ครับ ใครทบทวนสิทธิ์ได้ก็คือม39ที่ เป็นม39ภายใน3สิงหาคมนะครับ แล้วก็ม40นะฮะใครทบทวนสิทธิ์ได้บ้างครับอันนี้หลายท่านก็คงทราบกันดีแล้วผมพูดหลายคลิปมากแต่เดี๋ยวไปทวนกันอีกครั้งหนึ่งเอาไวๆนะอันนี้จะไปไวๆนะครับ หลายท่านทราบดีแล้วนะฮะ ก็อันดับแรกครับคุณต้องอยู่ใน10จังหวัดนะครับที่ สมัครแล้วก็จ่ายเงินเนี่ย ภายใน 1-10 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็เป็นสมัครภายใน31กรกฎาคม31กรกฎาคม64แล้วก็จ่ายเงินเนี่ยภายใน10สิงหานะครับ ถ้าคุณอยู่ใน10จังหวัดนี้แล้วอยู่ในตามเวลานี้นะครับคุณทบทวนสิทธิ์ได้นะ นี่ม40นะครับ ต่อมาครับคุณต้องอยู่ใน3จังหวัดที่ สมัครและจ่ายเงินภายใน24สิงหา นะครับอันนี้คือคุณผ่านเกณฑ์นะครับผมนะต้องภายในเวลานี้นะ วันที่24สิงหาคือวันสุดท้ายนะเมื่อกี้10จังหวัดเนี่ย10สิงหาคือวันสุดท้าย โอเคนะครับ แล้วก็รอบ3นะครับ รอบ3ก็คือคุณต้องสมัครแล้วก็จ่ายเงินรอบ3นี่คือ16จังหวัดนะครับสมัครและจ่ายเงินภายใน24สิงหาเหมือนกัน สรุปง่ายๆเลยก็คือ29 จังหวัดเนี่ย10 จังหวัดแรกก็คือ วันที่ 10 สิงหาคมสุดท้ายแล้วก็3 บวก 16 จังหวัดนะครับวันที่ 24 สิงหาคือวันสุดท้ายถ้าเกิดคุณสมัครและจ่ายเงินย้ำว่าต้องจ่ายเงินด้วยนะบางท่านสมัครและไม่จ่ายเงินเลยอย่างนี้ไม่ได้นะต้องสมัครแล้วก็จ่ายเงินนะครับ วันที่ 24 สิงหาคือวันสุดท้ายนะอันนี้3 บวก 16 จังหวัดนะถ้า 10 จังหวัดต้องเป็น 10 สิงหาคม 64 วันสุดท้ายนะครับ ถึงจะมีโอกาสนะฮะสมมติว่าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้สิทธิ์คุณทำผ่านทุกอย่างนี้หมด คุณสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับก็ที่คำถามที่เมื่อกี้ตอบมานะครับว่า แล้วใครทบทวนสิทธิ์ได้บ้างก็คือกลุ่มเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังม33 39 40ที่เมื่อกี้ผมบอก ถ้าคุณตรงตามเมื่อกี้ครับคุณสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับแล้วก็คุณก็จะ ได้เงินอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณผ่านเกณฑ์ครับก็ถ้าคุณไม่รู้ว่าทบทวนสิทธิ์ยังไงครับเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ได้ผมมีจะทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับ คนละครึ่งเฟส3นะครับตอนนี้ทุกคนก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วเพราะว่าเงินเข้าอีก 1,500 บาทแล้วนะครับ แต่เรื่องสำคัญอีกอย่างที่ผมจะย้ำก็คือวันที่4นะฮะ4นี้ จะ สามารถใช้สั่งคนละครึ่งเฟส3เนี่ยสั่งอาหารออนไลน์หรือ food delivery ได้แล้วนะครับก็ใครที่อยากจะใช้นะก็ไปศึกษาวิธีแล้วก็ลองทำตามได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็ถ้าคุณสามารถกดเข้าไปในช่องผมนะครับแล้วลองเลื่อนดูผมมีคลิปนั้นพูดอยู่นะครับก็ลองไปไล่ๆดูได้นะครับ อันนี้ก็คือคนละครึ่งเฟส3คุณก็ไปใช้จ่ายตามปกติครับ150 บาทนะฮะไม่เกิน150 บาทต่อวันรัฐช่วยจ่ายนะฮะสมมติว่ายอด300 บาทคุณจ่าย150รัฐจ่าย150นะครับคือยอดที่ใช้ได้สูงสุดต่อวันคือ300 บาท แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับหลายท่านก็มาสอบถามกันครับว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรครับตอนนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมมามากมายนะครับผมถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบนะครับ รวมถึงลุ้นโครงการใหม่ช่วงปลายปีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีโครงการใหม่ออกมานะซึ่งเรายังไม่ทราบว่าจะเป็นโครงการแนวไหน เขาจะบอกว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งถ้าเป็นโครงการใหม่เลยก็จะดีมากเลยนะครับเราต้องดูว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรรวมถึงหรือว่าถ้าเป็นโครงการมันมี2กรณี1โครงการใหม่2คือเพิ่มเงินในโครงการเก่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นเพิ่มกำลังซื้อหรือเพิ่มอะไรยังไงจะเป็นเราชนะจะเป็นม.3มารักกัน จะเป็นเพิ่มเงินคนละครึ่ง หรือจะเพิ่มเงินในโครงการไหน ติดตามกันต่อไปครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรครับผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบครับอันนี้ก็คือ เรื่องที่ผมมาฝากกันครับในวันที่3 ตุลาคม 64ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ